สวัสดีครับเลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้วนะครับ ผลของรอบที่แล้ว ผลออกหกตัวสามเจ็ดศูนย์ หกศูนย์เก้านะครับ หกศูนย์เก้ากับศูนย์หกแอดจะให้ระบบแบบสี่ตัวนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่แปดกับหนึ่งนะครับเด่นรูดวิ่งไม่เข้านะครับ แต่ในตารางชุดสิบแปดประตู หลักเก้ามีเก้าศูนย์นะครับเป็นตัวกลับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สี่เมษายนสองห้าหกแปดนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสิบแปดประตู ก็จะมี หลักเก้าก็จะมีเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ จะตัดให้หลักละหกตัว ต่อไปก็จะเป็นหลักศูนย์นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หลักศูนย์ก็จะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก หนึ่งนะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ หวยลาวพัฒนาชุดสิบแปดประตูก็จะมีสามหลักนะครับมีหลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่ง หลักละหกตัว ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูปวิ่งนะครับ เด่นรูปวิ่งตาม กำลังวันกับสถิตินะครับ ให้เด่นรูปวิ่งไปที่ ศูนย์กับสี่นะครับหลักศูนย์กับหลักสี่เด่นรูปวิ่งศูนย์กับสี่ หลักศูนย์ก็จะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ หลักสี่ก็จะมีเก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เป็นแนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัว สามตัวที่จะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับสี่ชุดเด่น สามตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุดสามตัวก็จะมี เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดเก้าสี่นะครับสี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ